ช่วง ดูอาดีๆนะครับที่เราควรจะขอดูอาเยอะๆช่วงที่หนึ่งนะครับพี่น้องเวลาที่เราขอลับหลังให้กับพี่น้องของเรา ประเด็นนี้สำคัญครับที่ว่าอยากจะขอบอกกับพี่น้องคืออย่างที่พวกเราเห็นในยุคปัจจุบันเนี่ยเวลามีใครเดือดร้อนใครไม่สบายใครเป็นอะไรปุ๊บก็อาจจะมีพี่น้องไปช่วยดูอาแบบ ให้เห็นเห็นชัดๆเลยนะขอให้หายไวๆนะขอสุขภาพดีๆนะขอให้ผ่านพ้นช่วงลำบากไปได้ก็เป็นการให้กำลังใจก็เป็นการขอดูอาที่ดีเพียงแต่ว่าพี่น้องครับมีดูอาที่ดีกว่านั้นอีก มีดูอาที่ดีกว่านั้นอีกผมไม่ได้บอกว่าไม่ต้องมาแบบพิมพ์ดูอาแบบให้เขารู้เพราะเรื่องของกำลังใจเรื่องของอะไรมันก็สำคัญ เพียงแต่ว่าดูอาที่จะดีขึ้นไปอีกครับอยู่ในบันทึกของอิหม่ามมุสลิมครับพี่น้องจากท่านอุมมุดัรดาครับ อันนะฮะกาลัตลิซอฟวานอะตุรีดุลฮัจญ์อัลอามกาลนะอัมกาลัตฟัดอุลลอฮุลนะ บิค็อยรินฟะอินนะนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกานะยะกูลดะวะตุลมารอิลมุสลิมลิอะคีฮิบิซะฮริลฆอยบมุสตะจาบะตุนอินดะรอซิมะละกุนมุวักกะลุนกุลลมาดะอาลิอะคีฮิบิค็อยรินกาลอัลมะลักอัลมุวักกัลบิฮิอามีนวะละกะบิมิซิล ในบันทึกของอิหม่ามมุสลิมครับมีครั้งหนึ่งเนี่ย ท่านหญิงอุมมุดัรดาเนี่ยได้พูดกับท่านหญิงซอฟวานครับเพราะว่า นางรู้ว่าท่านหญิงซอฟวานเนี่ยกำลังจะไปทำฮัจญ์ ท่านหญิงอบูดัรดาครับก็ได้ก็ได้ขอกับนางบอกว่าเนี่ยคุณกำลังจะไปทำฮัจญ์ใช่ไหมอ่าพวกเราก็มักจะคุ้นเคยกันดีใช่ไหมพอรู้ว่ามีใครไปทำฮัจญ์ปุ๊บอย่าลืมดุอาให้ฉันด้วยถูกไหมครับก็เรามักจะขอกันเป็นประจำท่านหญิงซอฟวานครับ ท่านกำลังจะไปทำฮัจญ์ในปีนั้นครับท่านหญิงอบูดาดารู้ปุ๊บก็เลยขอบอกว่าเนี่ยคุณจะทำฮัจญ์ปีนี้ใช่ไหมถ้าใช่เนี่ย ช่วยดุอาให้กับเราด้วยนะ ขอจากอัลลอฮ์ให้เราได้รับสิ่งที่ดีงามด้วย นี่ท่านหญิงอบูดาดาขอ บางคนอาจจะบอกเอ๊ะแล้วอันไหนคือขอลับหลังไปทำฮัจญ์ลับหลังแน่นอนถูกไหมครับคือไม่ได้อยู่ต่อหน้าคือคนที่ถูกขอไม่ได้ถูกรับรู้ในที่นี้ครับอบูอุมุดัรดาบอกว่าไงครับฟาอินนะนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกานะยะกูลเพราะฉันน่ะได้ยินนบีบอกไว้นะว่าการที่คนคนหนึ่งที่เป็นพี่น้องมุสลิมเนี่ยดูอาให้กับพี่น้องของเขาเนี่ย ลับหลังเนี่ย ดูอาแบบ ไม่ให้เจ้าตัวได้รู้เนี่ย มุสตะจาบะตุนจะเป็นดูอาที่ถูกตอบรับ อินดารอซีมะละกุลซึ่ง ที่ของเขาอ่ะเหนือศีรษะของเขาจะมีมาลาอิกะฮ์อยู่ที่จะคอยบอกว่าอามีนอามีนหมายความว่าพี่น้องที่รักเวลาที่เราอาจจะเป็นห่วงพี่น้องของเราเราอยู่ที่ไหนก็ตามในกรณีนี้คือเขากำลังจะไปทำฮัจญ์ ซึ่งเราอาจจะไม่ได้ทำฮัจญ์แต่เราอยู่ที่บ้านเราอาจจะห่วงใครเราจะแคร์ใครเราจะรู้ว่าใครกำลังเดือดร้อนแล้วเราดูอาให้กับเขาอะพี่น้องขอจากอัลลอฮ์ให้ช่วยเหลือเขาเนี่ย พวกเราแต่งตั้งมาลาอิกะฮ์ที่ทำหน้าที่คอยดูเลยว่ามีใครดูอาลับหลังให้พี่น้องเขาบ้าง ถ้ามีปุ๊บมาลาอิกะฮ์นั้นจะทำยังไงครับทำสองอย่างอย่างแรกก็คือจะบอกว่าอามีน อามีนแปลว่าโอ้อัลลอฮ์โปรดรับการขอนี้ด้วย ปกติเราขอเราอยากให้อัลลอฮ์รับเราอยากให้มีคนมาช่วยเราขอ แล้วเนี่ยมาลาอิกะฮ์มาช่วยเป็นผู้บอกว่าอามีนนะครับยิ่งเพิ่มเพิ่มโอกาสที่จะถูกตอบรับ อามีนอามีนอามีนโอ้อัลลอฮ์โปรดรับด้วยโอ้อัลลอฮ์โปรดรับด้วยอันนี้คืออย่างแรกที่มาลาอิกะฮ์จะทำให้มาลาอิกะฮ์จะบอกโอ้อัลลอฮ์โปรดรับในสิ่งที่เขาขอให้กับพี่น้องของเขาลับหลังด้วยอันนี้อย่างแรกอย่างที่สองคืออะไรครับ วะละกะบิมิซิล แล้วขอให้คุณได้ตามที่คุณขอให้กับเขา เราจะขอให้กับเขาด้วยความที่เราเป็นห่วงเขามาลาอิกะฮ์ก็เป็นห่วงเราแล้วก็ให้เราอยากให้ได้สิ่งนั้นด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยครับพี่น้องนี่คือหนึ่งในช่วงโอกาสทองพี่น้อง หนึ่งในช่วงโอกาสทองเลยถ้าเกิดเราเป็นห่วงพี่น้องของเราสักคน ยาอัลลอฮ์พี่น้องของฉันเขากำลังเดือดร้อนเขามีหนี้สินโอ้อัลลอฮ์โปรดปลดเปลื้องหนี้สินให้กับเขามาลาอิกะฮ์ก็จะบอกว่าอัลลอฮ์อามีนอามีนอามีน โอกาสถูกตอบรับยิ่งสูงครับเพราะว่าอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่เราต้องคุยกันด้วยก็คือบางครั้งเนี่ยดุอาอาจจะถูก ปิดกั้น ดูอาอาจจะถูกปิดกั้นเพราะอย่างที่บอกก็คือว่ามันต้องครบเงื่อนไขดูอาถึงจะถูกตอบรับแน่นอนถูกไหมครับแต่ว่าบางทีเนี่ย เราอาจจะเผลอเป็นเหตุที่ทำให้ดูอาเราถูกปิดกั้นไม่ถูกตอบรับ เพราะฉะนั้นการมาเลือกช่วงเวลาระยะเวลาที่เหมาะสมเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่ว่าอีกตัวหนึ่งที่จะมาช่วยเราเพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักดูอาลับหลังให้กับพี่น้องของเราขอกันเยอะๆต่อหน้าก็ขอให้เขาลับหลังก็ขอให้เขานี่คือการขอที่งดงามไม่ใช่บางคนก็ขอแต่ต่อหน้าอย่างเดียวแล้วบางทีขอเหมือนกับแบบว่าเป็นเป็นกระแสเป็นอารมณ์แบบกระแสมาอะไรประมาณเนี่ย ขอแบบตามน้ำแต่ว่าใจไม่ได้มาเลยถ้าขอประเภทนี้ก็ไม่มีประโยชน์ ขอก็คือใจต้องมาต่อหน้าเขาเราก็ขอแบบใจมาด้วยยาอัลลอฮ์เขาเดือดร้อนจริงโอ้อัลลอฮ์เขาไม่สบายให้เขาหายไข้ด้วยเถิด เหมือนกับที่ท่านนบีมุสลิมพอไปเจอผู้ป่วยท่านนบีก็บอกไงครับลาบาซะตอฮูรุนอินชาอัลลอฮ์ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวก็หาย ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวก็หายผลบุญก็จะได้ด้วย เพราะฉะนั้นในเรื่องการให้กำลังใจกันและกันอันนี้ก็สำคัญ แต่ว่าในขณะเดียวกันครับดุอาที่ขอลับหลังคือเขาไม่ต้องรับรู้ก็ได้ว่าเราดุอาให้เขา แต่บางคนอาจจะบอกเนี่ยรู้ไหมเนี่ยฉันก็มาดุอาให้คุณด้วยนะตอนลับหลังฉันก็ดุอาให้ด้วยนะ บางทีก็เป็นการให้กำลังใจบางทีก็เป็นการโอ้อวดก็ต้องแยกให้ชัดเจนนะ ถ้าพูดเพื่อเป็นการอวดไม่ต้องพูด แต่ถ้าพูดเพื่อเป็นการให้กำลังใจให้เขาบางทีเราอาจจะอยากให้เขาได้รับรู้ว่าเขาไม่ได้ถูกทอดทิ้งนะต่อให้เราไม่ได้เจอเขาเราไม่ได้มาคุยกับเขาเราก็ไม่เคยที่จะขาดที่จะดูให้กับเขาทั้งหมดดีหมดพี่น้องเราก็ระวังในเรื่องของรูปแบบแล้วก็ระวังในเรื่องของเจตนา เพราะฉะนั้นนี่คือหนึ่งในช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่ควรจะขอดุอา ไม่เกี่ยวว่าจะเป็นตอนเช้าสายบ่ายเย็นหรืออะไรไม่เกี่ยวเลยขอแค่ว่าเราดุอาให้กับพี่น้องของเราด้วยความจริงใจลับหลังเขานั่นแหละครับจะเป็นหนึ่งในเหตุที่ทำให้ดุอาถูกตอบรับอันนี้เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับซึ่ง ก็ย้ำครับพี่น้องพวกเราทำได้ทุกคนครับ ทำได้ทุกคนทำได้ตลอดเวลาทำได้แบบไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยไม่ต้องอะไรเลยนะครับผมก็ คิดถึงพี่น้องที่เรารักเป็นห่วงพี่น้องที่เรารักอาจจะเป็นพี่น้องที่เราไม่รู้จักด้วยซ้ำก็ไม่เป็นไรพี่น้อง อย่างบางทีเนี่ยเราก็รู้ครับแบบอุบัติเหตุหรือว่าการบททดสอบของพวกเราเนี่ยเกิดขึ้นมากมาย เกิดขึ้นมากมายแล้วก็ตลอดเวลาเพราะนั้นก็เราก็ขอดุอาจากพวกเรากับพี่น้องของเราที่เขากำลังถูกทดสอบอยู่ที่เขากำลังเดือดร้อนที่เขากำลังมีปัญหาที่อะไร ต่อให้เขาไม่รู้จักเราแต่เรารู้ว่าเขาเป็นพี่น้องเราแค่นี้ก็ ก็เพียงพอแล้วพี่น้อง